สวัสดีครับ ทุกคนอยู่กับผมเก่าและช่อง Goal Strike คลิปนี้เรามาสรุปหลังเกมระหว่าง Burnley กับ Arsenal กันครับ ต้องบอกว่าในเกมนี้ครับ ตัวของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยจัดผู้เล่นลงสนามแบบเอาจริงเลยครับ ถ้าจะบอกว่านี่คือสิบเอ็ดผู้เล่นที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลนะตอนนี้เนี่ยผมว่าก็ไม่เกินจริงครับ ระบบที่ดีของทีมเนี่ยครับทำให้เราเห็นเลยครับ ว่าเวลาเล่นกับทีมที่ชื่อชั้นต่ำกว่าเนี่ยอีกฝ่ายแทบจะโงหัวไม่ขึ้นครับ หรือว่ามีจังหวะไหนที่เขาพอได้เล่นเนี่ยสุดท้ายแล้วครับก็จะมาโดนแนวรุกหรือว่ากองกลางของอาร์เซนอลเนี่ยดักไว้หมดเลยครับ แต่กลับกันครับในเกมบุกของอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่าเกมนี้ Gyökeres เด่นมากๆครับ ผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วครับว่าเขาเนี่ยมีประโยชน์กับทีมมากๆครับ อย่างแรกเลยตัวของ Gyökeres เนี่ยสามารถดึงตัวประกบครับ ทีนี้มันก็จะทำให้ปีกเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาสามารถเป็นเป้ารับบอลได้ครับ เวลาที่รายาเปิดบอลไปจับประตูเนี่ยก็สามารถเล็งไปที่เจ้าตัวได้เลยครับ หรือว่าจะเป็นแผงกองหลังหรือว่ากองกลางเนี่ยถ้าเกิดอยากเล่นบอล direct ก็มีเจ้าตัวเป็นเป้าอีก เรียกได้ว่ายิ่งเล่นเนี่ย Gyökeres ก็ยิ่งมีประโยชน์แล้วก็เข้ากับทีมได้มากๆเลยครับ ซึ่งใครที่ดูเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวเล่นดีมากดีมากแบบดีมากจริงๆครับ ผมดีใจมากเลยครับที่เขาสามารถกลมเกลียวแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของทีมได้แล้วนะตอนนี้ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลเบิกสกอร์ไวมากๆครับ แล้วก็ไม่ได้มาจากไหนเลยครับ มาจากของดีเอมิเรตอย่างลูกเตะมุมนั่นเองครับ แล้วต้องบอกว่าเป็นการเตะมุมครั้งแรกแล้วกลายเป็นประตูเลยนะครับ คือเราไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วครับ เรารู้อยู่แล้วว่าลูกแบบนี้เนี่ยมันคือลูกซ้อมของอาร์เซนอลครับ กับการที่ไรส์เนี่ยเปิดบอลไปสวยๆ กาเบรียลพยายามโหม่งโหม่งไม่เข้าก็โหม่งชงให้เพื่อน ซึ่งลูกนี้เนี่ยเขาโหม่งชงครับ แล้วก็เป็น Gyökeres ที่ปิดไป ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยผมดีใจกับ Gyökeres อีกครั้งหนึ่งครับที่เขาสามารถทำประตูได้ เจ้าตัวเนี่ยเริ่มจะมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครสังเกตการเล่นเนี่ยจะเห็นว่าเขาดีมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆ มันลื่นไหลไปหมดเลยครับ คือตอนนี้เนี่ยแนวรุกที่มีเขามันอุ่นใจมากๆ ซึ่งหลังจากที่ได้สกอร์แรกแล้วครับอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังพยายามบุกบุกบุกอยู่เรื่อยๆครับ เจ้าบ้านเนี่ยตั้งเกมไม่ได้เลยครับ คือตั้งแบบตั้งไม่ได้จริงๆ มันถึงขนาดที่คาราฟิโอลี่ครับสามารถสอดไปอยู่ในเขตโทษแล้วก็ยิงประตูครับ คือตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วครับว่าคาราฟิโอลี่เนี่ยแกเล่นตำแหน่งไหนกันแน่ครับ บางเกมแกก็ไปช่วยเกมรับฝั่งขวานะครับ บางเกมก็สอดเข้ามายิง บางเกมก็วิ่งอยู่ฝั่งซ้ายไปเป็นกองกลางนู่นนี่นั่นบ้าง เรียกได้ว่าถ้าเกิดเป็นวอลเล่เนี่ยผมว่าน่าจะเกินคำว่าลิเบโรไปแล้วนะครับ คือตอนนี้เนี่ยคือคาราฟิโอลี่วิ่งทั่วสนามไปหมดเลยครับ เป็นนักเตะที่ยิ่งดูก็ยิ่งสนุกจริงๆในรายละเอียดการเล่นของเขาเนี่ย แล้วนอกจากนั้นครับจังหวะของอาร์เซนอลเนี่ยก็มีเกือบได้ประตูเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวของบูคาโยซาก้าครับ จริงๆแล้วผมมองว่าเกมนี้เนี่ยซาก้าสามารถมีสกอร์ได้แบบ หนึ่งถึงสอง ลูกเลยนะครับ แต่เจ้าตัวไปยิงติดเซฟซะเยอะ แต่ก็ต้องบอกว่าไอ้การไม่ได้ประตูเนี่ยปกติเราจะกลัวใช่ไหมครับว่าพออาร์เซนอลไม่ได้ลูกสองเนี่ยเดี๋ยวลูกอื่นมันจะไม่ตามมาแล้วโดนตีเสมอแล้วก็ไปหลุดแพ้อะไรแบบนี้ แต่เกมนี้ผมไม่รู้สึกแบบนั้นเลยครับ เพราะฝั่ง Burnley เนี่ยเล่นไม่ได้เลยจริงๆครับ แล้วคุณภาพเกมรับแล้วก็ระเบียบเกมของอาร์เซนอลเนี่ยมันสุดมากจริงๆ คือตั้งแต่แดนกลางจนถึงแดนหลังครับ Burnley แทบจะทำอะไรอาร์เซนอลไม่ได้เลยครับ ทุกคนคิดดูว่าโอกาสยิงของเจ้าบ้านคือศูนย์ครั้งครับในครึ่งแรก ไม่มีโอกาสยิงอาร์เซนอลเลยสักครั้งเดียว คือเป็นการเล่นเกมที่โหดแล้วก็เคี่ยวมากๆ แต่ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้สกอร์แรกแล้วเนี่ยอาร์เซนอลก็มีปล่อยให้ Burnley มันเล่นบ้างนะครับ แต่เจ้าบ้านเนี่ยไม่ได้มีคุณภาพมากพอที่จะคุกคามแนวรับของอาร์เซนอลอย่างที่ผมบอกไปครับ และการเปิดให้เขาเล่นเนี่ยมันกลายเป็นที่มาของประตูที่ สอง ในเกมนี้ครับ ในนาทีที่ สามสิบสี่ สามสิบสาม ประมาณนั้นครับ ตัวของ Burnley เนี่ยได้ลูกทุ่ม แล้วก็กลายเป็นอาร์เซนอลครับที่ transition มาเล่นเกมบุก ซึ่งลูกนี้เนี่ยผมขอชมความทุ่มเทของ Gyökeres เลยครับ ที่เจ้าตัวเนี่ยไปเอาบอลมาเล่นแล้วก็จ่ายครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมมองว่าอาจจะจ่ายล้นๆจ่ายเสียไปแล้วด้วยซ้ำแต่ว่ามีทอสซาเนี่ยมารองแล้วก็รับบอลไว้ได้ครับ พอทอสซารับบอลไว้เสร็จเนี่ยเจ้าตัวเปิดเข้าไปแล้วก็เป็นเดคเคนไรส์เนี่ยวิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับหม่งเข้าไปแบบโคตรสวย อาร์เซนอลขึ้นนำ สองศูนย์ ตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกเลยครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยไรซ์วิ่งไปทั่วจริงๆครับ ทั้งเกมบุกเกมรับคือเจ้าตัวทำอะไรไปเยอะมากๆ เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากๆของอาร์เซนอลครับ นอกจากการเปิดบอลเนี่ยเจ้าตัวก็ยังเล่นนู่นเล่นนี่ทำให้ทีมได้เปรียบอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหลังจากที่ขึ้นนำ สองศูนย์ เนี่ยผมก็คิดเลยครับว่าอาร์เซนอลเกมนี้เนี่ยมาเอาประตูได้เสียเพิ่มแบบเยอะแน่ๆครับ เพราะเราเห็นเลยครับว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยดูทุ่มเทการเล่นแล้วก็มีจังหวะบุกที่จะได้ประตูอยู่เรื่อยๆครับ แต่ก็กลายเป็นว่าในครึ่งแรกเนี่ยจบไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับ โดยในการกลับมาเล่นในครึ่งหลังเนี่ยก็กลายเป็นว่าผมเซอร์ไพรส์เข้าไปอีกครับ เพราะว่าตัวของอาร์เตต้าเนี่ยเปลี่ยนเอาตัวของ Gyökeres ออกแล้วเอามาริโนลงแทนครับ ซึ่งหลังจากที่ไปเช็คหลังเกมมาเนี่ยอาร์เตต้าบอกว่าตัวของ Gyökeres มีอาการบาดเจ็บครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องติดตามดูกันต่อไป ส่วนตัวผมว่าน่าจะไม่หนักอะไรครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถเดินออกจากสนามในช่วงครึ่งแรกได้ อาจจะเป็นการเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าอาร์เตต้าเลือกที่จะเซฟไว้ครับ เพราะว่ากลางสัปดาห์เนี่ยมีเตะเกม ยู ซี แอล อีก ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ Gyökeres ออกไปเนี่ยโอ้โหอาร์เซนอลแทบจะกลายเป็นคนละทีมเลยครับ เกมรุกที่อันตรายในครึ่งแรกที่แบบพยายามจะเอาลูกได้เสียที่ผมคิดว่าน่าจะได้เยอะแน่ๆเลยเกมนี้เนี่ยกลายเป็นว่าบอดสนิทครับ แถมเจ้าบ้านเองเนี่ยเขาก็แบบทำอันตรายอาร์เซนอลไม่ได้เหมือนกัน กลายเป็นเกมที่กลับมาเล่นตามจังหวะกันซะงั้น คือจังหวะนั้นเนี่ยผมคิดเลยครับว่าอาร์เตต้าเนี่ยเขาพร้อมจะเอาลูกทีมเข้าป้ายแบบ สองศูนย์ แบบเต็มตัวครับ คือไม่ได้อยากจะได้ลูกได้เสียอะไรมากขนาดนั้น ขอเซฟตัวนักเตะเอา สาม แต้มเก็บ clean sheet แค่นั้นก็สวยหรูแล้วครับ ซึ่งผมเห็นด้วยนะตรงนี้ แม้ว่าจะมีจังหวะท้ายเกมใช่ไหมครับที่ตัวของกาเบรียลเสียฟรีคิกแล้วก็ทาง Burnley เนี่ยเขายิงแต่ว่าไปชนเสา แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นครับอาร์เซนอลเนี่ยชนะไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ เก็บชัยชนะได้อีกครั้งแล้วก็เป็น สาม แต้มที่สำคัญมากๆพร้อมกับ clean sheet ทิ้งห่างจ่าฝูงไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้า แต้มครับ เอาจริงๆส่วนตัวผมมองว่ารูปเกมของเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ มันก็แค่อาร์เซนอลเนี่ยคุณภาพสูงกว่า เจ้าบ้านไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วก็ระเบียบที่ยอดเยี่ยมของอาร์เซนอลครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะชวนทุกคนคุยเนี่ยคือความสำคัญของ Gyökeres ครับ ตอนนี้เราเห็นได้เลยครับว่าการมีกับไม่มีเขาในสนามเนี่ยอาร์เซนอลต่างกันเยอะมากๆ หลังจากที่เจ้าตัวออกไปเนี่ยอาร์เซนอลแทบจะคุกคามอีกฝั่งไม่ได้เลยนะครับ รายาก็ไม่มีเป้าเปิดบอล ตัวของซาก้าเนี่ยก็เงียบหายไปซะงั้นครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ตื้อๆบอดๆตันๆ จะให้เมริโนเนี่ยไปวิ่งเอาชนะกองหลัง สองสาม ตัวเหมือนที่ Gyökeres ทำมันก็ไม่ได้ครับ ปฏิกิริยาของรายาเนี่ยคือชัดเจนที่สุดเลยครับ คือตอนที่มี Gyökeres อยู่ในสนามครับ เวลาที่รายาจะเปิดบอลจากโก เจ้าตัวก็จะเตะไปหา Gyökeres เลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะมีลูกหนึ่งครับที่รายาเนี่ยเปิดไปแล้วเมริโนก็เหมือนกะจังหวะบอลไม่ได้ แล้วก็ไปรับบอลไม่ได้บอลออกไป หลังจากนั้นรายาแทบจะไม่เปิดบอลยาวเลยครับ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เห็นเลยนะครับว่าตัวของ Gyökeres เนี่ยทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายมากขึ้นแค่ไหน หรือจะเป็นตัวของไรซ์เองครับที่พาบอลตะลุยตะลุยตะลุยเข้าไป แต่พอมันไม่มีหน้าเป้าที่จะมารับบอลให้เนี่ยเจ้าตัวก็ต้องส่งบอลกลับคืนหลัง เพราะว่าตัวของเมริโนเนี่ยก็ยื่นต่ำอยู่แล้วครับ ก็กลายเป็นว่าเกมบุกที่ควรจะได้เนี่ยกลายเป็นเกมที่ต้องกลับไปตั้งกันใหม่อะไรแบบนั้นครับสำหรับใครที่ดูอาร์เซนอลมาตลอดเนี่ยจะรู้ครับว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเล่นแบบไม่มีกองหน้ามาหลายฤดูกาลมากๆครับพอตอนนี้กลายเป็นทีมที่ต้องมีกองหน้าเนี่ยผมอยากรู้เลยครับว่าถ้าเกิดฮาแวร์ตซ์หรือว่ากาเบรียลเจซุสกลับมาเนี่ยผมอยากรู้เลยครับว่าตัวของอาร์เตต้าเนี่ยจะเลือกใช้นักเตะยังไง หรือว่าเลือกใช้แท็กติกแบบไหน คือตอนนี้เนี่ยการมี Gyökeres อยู่ในสนามผมรู้สึกอุ่นใจแล้วครับ ถ้าเกิด สอง คนที่ผมพูดไปกลับมาเนี่ยเขาจะจัดแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับที่โค้ชมีแท็กติกให้ใช้หลากหลายกับนักเตะที่มากขนาดนี้ แล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงกับเกมนี้กันบ้าง ถ้าเกิดมีอะไรอยากคุยเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ดูกันมาถึงตรงนี้ หวังว่าเราจะมีโอกาสพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ